โลกใต้บาดาลของนางนาคผู้ปองร้ายฤาษีก็เกิดความปั่นป่วนขึ้นเมื่อท้าวสหมาริวันพญายักษ์ที่ละทิ้งกรุงลงกาให้กลายเป็นเมืองร้างหนีพระนารายณ์มาลงหลักปักฐานตั้งเมืองอยู่ใต้บาดาลพญากาลนาคผู้ปกครองเมืองใต้บาดาลจึงไม่พอใจที่โดนรุกล้ำอาณาเขตก็เลยยกกองทัพนาคแปลงกายเป็นอสุรกายต่างๆไปโจมตีเมืองยักษ์ใต้บาดาลของท้าวสหมาริวันกองทัพนาคเนี่ยนะครับบุกโจมตีเมืองยักษ์อย่างหนักและไม่ว่าจะทำยังไงยักษ์ก็สู้พญานาคไม่ได้เลยเพราะพวกนาคเนี่ยไม่เคยกลัวยักษ์เลยแม้แต่น้อยตอนนั้นเองล่ะครับท้าวสหมาริวันก็คิดขึ้นมาได้ว่าพวกนาคเนี่ยมันไม่ได้กลัวยักษ์แต่กลัวครุฑต่างหากเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วท้าวสหมาริวันจึงรีบส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากท้าวรัสเตียนเจ้ากรุงลงกาผู้มีศักดิ์เป็นหลานของตนเองให้ลงมาช่วยเหลือ เมื่อท้าวรัสเตียนได้รู้ข่าวเนี่ยก็ไม่รอช้าครับเร่งจัดทัพลงสู่ดินแดนบาดาลเพื่อร่วมศึกกับพี่น้องยักษ์อย่างดุเดือดแต่พวกเขาก็ต้านได้ไม่นานครับทุกคนเพราะพญากาลนาคได้แปลงกายเป็นพญานาคเจ็ดเศียรเข้ามาต่อสู้ท้าวรัสเตียนผู้ครอบครองศรวิษณุเวทจึงตัดสินใจยิงศรเป็นพญาครุฑตัวใหญ่เข้าไปจิกกัดพญากาลนาคการโจมตีของพญาครุฑเนี่ยนะครับรุนแรงจนพญากาลนาคต้องร้องขอชีวิตออกมาซึ่งท้าวรัสเตียนเนี่ยก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำอะไรเขาจึงเมตตายุติการโจมตีจบศึกครั้งนี้ลงอย่างสันติพญากาลนาคเนี่ยนะครับรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของท้าวรัสเตียนอย่างมากเพื่อจะตอบแทนบุญคุณและผูกมิตรไมตรีต่อกันพญากาลนาคจึงตัดสินใจยกธิดานามว่านางอัคคีนาคให้ท้าวรัสเตียนพาไปแต่งงานเป็นคู่ครองของลูกหลานในวงกษัตริย์พรหมวงศ์ต่อไปท้าวรัสเตียนก็เลยได้พานางอัคคีนาคกลับไปยังกรุงลงกาแล้วจัดงานอภิเษกให้เธอได้เป็นมเหสีของทศกัณฐ์ และไม่นานหลังจากนั้นครับท้าวลัสเตียนที่ชราภาพมากแล้วก็ตัดสินใจสละราชสมบัติยกกรุงลงกาให้แก่ทศกัณฐ์ได้ขึ้นปกครองต่อจากตน